วันจันทร์ที่สดใส สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันจันทร์ที่สดใส สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดานะคะ Easy simple but yummy ห่วย จะกินอะไรเนาะมื้อนี้สิกินหยังคือจานเป่า สัญลักษณ์ของวันจันทร์ Yellow ขาวเปิ้นเวินพี่น้อง ขนมเซน เบิ้งเส้นสวยๆ คือคนสิกินนี่แหละ ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติงติงติง <laughs> คือสวดสิออกกระดิ่งกดซุมือก็ได้ ควักไวๆ มาเลยค่ะ มาเลย ขาว ขาวสวยหมวยอึม ขนมเส้น ผักเครื่องเคียงนะคะ อันนี้คือ watercress ติเพนเนิน watercress สลัด สลัด หัวหอม กรุบกรุบกรุบ แล้วก็สะระแหน่ อันนี้ก็มิ้น มิ้นนะคะเนี่ย ดู สวยงามพระรามเก้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเก็บจากกระถาง กระถาง กระถางพี่สาว บักแข้ง บักแข้ง พี่น้อง แดงเจ้าวาย ยกหม้อมาเลยนะคะ อันนี้ก็น้ำยาปลากะทิ โอ้โอ้โอ้ข่อยห่อน น้ำยา น้ำยาปลากะทิ ของ Surada ใส่แคบหมูไปด้วย โอ้ย ขอใส่แคบหมูไปน้ำ เพิ่มความเผ็ด more spicy chili powder เคยมีแกงบะอือมานำเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้ใส่ซ้อนพี่น้อง ใส่อัน ใส่มือหยุม ใส่มือหยุม ใส่มือหยุมแซ่บแซ่บแต่ว่า แสบพี่น้องแสบแบบ ผู้ใดมีเทคนิคพี่น้องจ๋าผู้ใดมีเทคนิคมาบอกมาไอเดียให้เนี่ย มันแสบแสบเล็บมากอยากจะหยุม ชะพูชะพู โอ้อึบ เสียงแทรกซ้อนแน่ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาอยู่ในชุมชน <laughs> เฮาบ่ได้อยู่ส่วนตัว อันนี้ watercress มิ้น วันหยุดก็สิมีเสียงโน่นเสียงนี่ เผ็ดกำลังพอดี ห่อแกงขนมด้วย ห่อแกงขนมปะเนาะ ห่อขนมเส้นน้ำยาบ่เผ็ด บักแข้ง ดอกไม้ร่น สะระแหน่ สด แกงหมึกอื้อ อยากกินสองอย่างพร้อมกัน บักอือมันมัน สวิส พัมกินเคอรี่ แกงบักอือ อันนี้ สามจับสามติ๋ว สามติ๋ว คำใหญ่ๆกันเลยจ้ะ ผักกาดขาว ล้างแล้วเรียบร้อย ตัวปวนเอิญอีกแล้ว อิ่มพี่น้องอิ่ม อิ่มอิ่มอิ่ม แดงแดงนัวนัว ถ้าผู้บ่มักเผ็ดก็สิเผ็ดอยู่จ้ะแต่อันนี้พอดี อ่ำ สามจับตลาดก็ใหญ่อยู่เด้ อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจากที่มารับชม Surada Channel นะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา Easy Simple but yummy บ๊ายบาย